มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่คนจำนวนมากไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร ไม่ใช่วิกฤต ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่มันคือความรู้สึกว่างลึกๆ ที่เกิดขึ้น แม้ทุกอย่างภายนอกจะดูปกติดี ช่วงเวลานี้เองที่หลายคนพยายามหนีด้วยการทำงานหนักขึ้น เข้าสังคมมากขึ้น หรือหาความบันเทิงมาเติม แต่ยิ่งหนี ยิ่งว่าง ยิ่งเติม ยิ่งรู้สึกว่าข้างในไม่มีอะไรยึดเกาะได้จริง ความว่างนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณว่าชีวิตกำลังเรียกร้อง ให้คุณดำดิ่งลงไปลึกกว่าที่เคยอยู่ การดำดิ่งในที่นี้ไม่ใช่การคิดมาก หรือจมอยู่กับอดีต แต่มันคือการหยุดวิ่งและยอมมองชีวิตตรงๆเป็นครั้งแรก โดยไม่หลบสายตาตัวเอง หลายคนไม่เคยทำสิ่งนี้เลยทั้งชีวิต เพราะกลัวความจริงบางอย่าง เช่น กลัวจะพบว่าที่ผ่านมาทำไปเพราะความกลัว ไม่ใช่ความรัก กลัวจะพบว่าหลายความฝันไม่ใช่ของตัวเอง กลัวจะพบว่าความสำเร็จที่ไล่ตามมานาน ไม่เคยทำให้ใจอิ่มจริง ๆ ในเชิงจิตวิทยา ช่วงเวลานี้คือช่วงที่อัตตาเริ่มอ่อนแรง อัตตาคือตัวตนที่สร้างขึ้นเพื่อเอาตัวรอดในสังคม มันเก่งมากในการทำให้เราดูเข้มแข็ง ดูประสบความสำเร็จ ดูไม่แพ้ใคร แต่เมื่อเวลาผ่านไป อัตตาจะเริ่มเหนื่อย เพราะต้องแสดงบทบาทตลอดเวลา และเมื่อมันเหนื่อย ความว่างจะโผล่ขึ้นมาแทนที่ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่านี่คือปัญหา ทั้งที่จริงแล้วนี่คือประตู ประตูบานนี้ไม่ได้เปิดด้วยความคิด แต่เปิดด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างที่สุด คุณต้องกล้ายอมรับว่าคุณไม่รู้ทุกอย่าง คุณไม่เก่งทุกเรื่อง และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่ใครคาดหวังอีกต่อไป การยอมรับนี้ไม่ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณเริ่มเป็นอิสระอย่างแท้จริง อินทรีก่อนจะบินสูง มันต้องทิ้งน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออกจากตัว มันไม่สามารถพกทุกอย่างขึ้นไปบนฟ้าได้ ชีวิตคนก็เช่นกัน คุณไม่สามารถดำดิ่งลึกและเติบโตพร้อมกันได้ ถ้ายังแบกความคาดหวังของทุกคนไว้บนหลัง การดำดิ่งครั้งนี้จึงเป็นการคัดกรองอย่างเงียบๆว่าอะไรคือแก่น อะไรคือเปลือก อะไรคือสิ่งที่คุณต้องพกไปต่อ และอะไรควรวางลงตรงนี้ ผู้ฟังจำนวนมากอาจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป เงียบขึ้น ไม่อยากอธิบายมากขึ้น ไม่อยากแข่งขัน ไม่อยากพิสูจน์ นี่ไม่ใช่สัญญาณของการถอยหลัง แต่มันคือสัญญาณของการรวมพลัง เมื่อพลังไม่รั่วไหลออกไปกับเรื่องไร้สาระ มันจะเริ่มสะสมอยู่ภายใน และพลังที่สะสมนี้เอง คือรากฐานของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ในด้านการเงิน การดำดิ่งลึกไม่ได้เริ่มจากการหาเงินเพิ่ม แต่มันเริ่มจากการเข้าใจความสัมพันธ์ของตัวเองกับเงิน หลายคนใช้เงินเพื่อกลบความว่าง ใช้เงินเพื่อซื้อการยอมรับ หรือใช้เงินเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เมื่อคุณเริ่มเห็นสิ่งนี้ชัด คุณจะเริ่มเปลี่ยนวิธีใช้เงินอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะใครบอก แต่เพราะคุณไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไป การเงินที่มั่นคงในระยะยาวไม่สามารถแยกออกจากจิตใจที่มั่นคงได้ คนที่ใจวุ่นวายจะตัดสินใจทางการเงินจากอารมณ์ คนที่ใจนิ่งจะตัดสินใจจากภาพรวม และนี่คือเหตุผลที่ความสงบภายในมีค่ามากกว่าความรู้ทางการเงินเพียงอย่างเดียว การดำดิ่งลึกในชุดนี้ไม่ได้ต้องการให้ผู้ฟังรีบเปลี่ยนชีวิตทันที แต่มันต้องการให้คุณหยุดและฟังชีวิตของตัวเองอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ฟังความเหนื่อยที่ไม่เคยได้พัก ฟังความฝันที่ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ฟังความจริงที่เคยถูกกลบด้วยเสียงคนอื่น เมื่อคุณเริ่มฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่เร่งแก้ ไม่รีบหนี คุณจะเริ่มสัมผัสบางอย่างที่นิ่งและมั่นคงอยู่ใต้ความวุ่นวายทั้งหมด สิ่งนั้นไม่ใช่คำตอบ แต่คือฐาน เมื่อมีฐานคุณจะไม่หลงง่าย เมื่อมีฐานคุณจะไม่ตื่นตระหนกกับความเปลี่ยนแปลงภายนอก บ้านเลขที่ 108 ในชุดที่ 1 นี้จึงไม่ใช่การสอนให้เก่งขึ้นหรือรวยขึ้น แต่มันคือการเชิญชวนให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะทุกการเติบโตที่ยั่งยืน ทุกความมั่งคั่งที่ไม่พังง่าย และทุกชีวิตที่ไม่หวั่นไหว ต้องเริ่มจากจุดนี้เสมอ และเมื่อคุณเริ่มยืนอยู่กับฐานนี้ได้แม้เพียงเล็กน้อย การเดินทางต่อไปจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในชุดต่อไป เราจะค่อยๆ ขยับจากการรับรู้ไปสู่การจัดวางชีวิตใหม่อย่างมีสติ และนั่นคือจุดที่การดำดิ่งจะเริ่มเปลี่ยนเป็นพลังที่พาคุณไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้ เมื่อคุณเริ่มยืนอยู่กับฐานภายในได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นจะไม่ใช่ความสงบแบบนิ่งสนิท แต่จะเป็นความนิ่งที่มีพลังแฝงอยู่ข้างใน พลังที่ไม่ได้ผลักดันให้คุณรีบไปไหน แต่ทำให้คุณมองชีวิตชัดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะเริ่มเห็นว่า หลายสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญ แท้จริงแล้วเป็นเพียงสิ่งที่คุณใช้หลบหนีความว่างภายใน และเมื่อความว่างนั้นถูกมองอย่างตรงไปตรงมา มันจะค่อยๆ คลายตัวเองโดยไม่ต้องบังคับ การดำดิ่งในระดับนี้จะพาคุณไปเจอกับความจริงที่ลึกกว่าเดิม คือความจริงเกี่ยวกับแรงจูงใจของชีวิต คุณเริ่มเห็นว่าที่ผ่านมาคุณตัดสินใจหลายอย่าง ไม่ใช่เพราะความเข้าใจ แต่เพราะความกลัว กลัวจนต้องรีบ กลัวจนต้องมีมากกว่าคนอื่น กลัวจนต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ด้อย เมื่อคุณเห็นสิ่งนี้ชัด คุณจะไม่โกรธตัวเอง แต่จะเริ่มเห็นใจตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างที่ทำไป คือการพยายามเอาตัวรอดในระดับหนึ่งของชีวิต ในเชิงจิตวิทยา นี่คือช่วงที่รูปแบบเดิมของสมองเริ่มถูกตั้งคำถาม สมองเคยชินกับการแสวงหารางวัลเร็ว การยอมรับเร็ว และความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแบบฉับไว แต่เมื่อคุณนิ่งพอ สมองจะเริ่มเปิดพื้นที่ให้การคิดระยะยาว การคิดเชิงเหตุและผล และการมองชีวิตเป็นกระบวนการ ไม่ใช่การแข่งขัน ช่วงนี้เองที่หลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองช้าลง ทั้งที่จริงแล้วกำลังแม่นยำขึ้น ผู้ฟังจำนวนมากจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากตอบสนองทันทีต่อทุกสิ่ง ไม่อยากตัดสินใจจากอารมณ์วันเดียว และไม่อยากพูดในสิ่งที่ใจยังไม่แน่ชัด นี่ไม่ใช่ความลังเล แต่คือความรับผิดชอบต่อตัวเอง คุณเริ่มเห็นว่าคำพูดและการตัดสินใจแต่ละครั้งมีต้นทุน และคุณไม่อยากจ่ายต้นทุนโดยไม่จำเป็นอีกต่อไป อินทรีย์ไม่ล่าเหยื่อทุกครั้งที่เห็นการเคลื่อนไหว มันรอจังหวะที่ใช่ เพราะมันรู้ว่าพลังที่มีต้องใช้กับสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อคุณดำดิ่งลึกพอ คุณจะเริ่มเลือกว่าควรทุ่มพลังให้กับอะไร และควรถอยออกจากอะไร โดยไม่ต้องมีเหตุผลสวยหรูมารองรับ ในมิติของการเงิน การดำดิ่งในชุดนี้จะเริ่มทำให้ผู้ฟังเห็นว่า เงินคือภาพสะท้อนของความสัมพันธ์กับชีวิตโดยรวม ถ้าชีวิตสับสน การเงินจะสับสน ถ้าชีวิตรีบ การเงินจะเสี่ยง และถ้าชีวิตต้องการการยอมรับ การเงินจะกลายเป็นเครื่องมือพิสูจน์ตัวเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณเริ่มนิ่งและซื่อสัตย์กับแรงจูงใจภายใน การตัดสินใจทางการเงินจะเริ่มเรียบง่ายและมั่นคงขึ้น ความมั่งคั่งที่แท้จริงในระดับนี้ไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการหลุดจากวงจรที่ต้องใช้เงินเพื่อเยียวยาความว่างภายใน เมื่อไม่ต้องเยียวยาด้วยการบริโภคเกินจำเป็น ทรัพยากรจะเริ่มสะสมเองโดยธรรมชาติ และนี่คือรากฐานที่แข็งแรงกว่าการหาเงินด้วยความกดดัน การดำดิ่งในชุดที่2จึงเป็นการเปลี่ยนจากการรู้ตัว มาเป็นการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่โทษอดีต ไม่โทษใคร และไม่รอเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบ คุณเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ต้องพร้อมก่อนถึงจะเปลี่ยนได้ แต่ต้องซื่อสัตย์ก่อน ทุกอย่างถึงจะค่อยๆขยับ ผู้ฟังที่อยู่กับชุดนี้ได้จะเริ่มสัมผัสความมั่นใจแบบใหม่ ความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงออก ความมั่นใจที่ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องมีพยานรับรอง เพราะมันเกิดจากการที่คุณรู้ว่าคุณไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป และความมั่นใจแบบนี้เองที่โลกภายนอกจะรับรู้ได้โดยไม่ต้องพูด บ้านเลขที่ 108 ในชุดที่ 2 นี้ จึงไม่ใช่การสอนวิธีคิดเชิงบวก หรือเทคนิคสำเร็จเร็ว แต่มันคือการวางฐานของการใช้ชีวิตระยะยาว ฐานที่รองรับทั้งการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ และตัวตนโดยรวม เมื่อฐานนี้เริ่มมั่นคง การเคลื่อนไหวในชีวิตจะไม่สเปะสปะอีกต่อไป และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากฐานนี้คำถามต่อไปจะไม่ใช่ว่าคุณอยากได้อะไร แต่จะกลายเป็นว่าคุณควรสร้างอะไรให้สอดคล้องกับตัวตนใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น และในชุดที่ 3 เราจะดำดิ่งต่อไปอีกขั้น ว่าคุณจะจัดโครงสร้างชีวิต การงาน และพลังของตัวเองอย่างไร ให้สอดคล้องกับความลึกที่คุณเริ่มค้นพบโดยไม่ย้อนกลับไปสู่วงจรเดิมอีกครั้ง เมื่อคุณผ่านการตั้งฐานและเริ่มรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว การดำดิ่งในระดับถัดไปจะไม่ใช่การค้นหาอะไรใหม่ แต่เป็นการจัดระเบียบความจริงที่คุณเห็นแล้ว ให้กลายเป็นโครงสร้างชีวิตที่รองรับความลึกนั้นได้จริง ไม่ใช่เพียงเข้าใจ แต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ลึกๆ ปัญหาของคนจำนวนมากไม่ใช่ไม่รู้ แต่คือรู้แล้วไม่รู้จะวางชีวิตอย่างไร ให้ไม่ย้อนกลับไปสู่วงจรเดิม ในชุดที่ 3 นี้คุณจะเริ่มเห็นชัดว่าพลังชีวิตของคุณรั่วไหลอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่ใช่แค่งานหรือเงิน แต่จากความสัมพันธ์ ความคาดหวัง และบทบาทที่คุณแบกไว้โดยไม่จำเป็น คุณจะเริ่มเห็นว่าความเหนื่อยล้าจำนวนมากไม่ได้เกิดจากการทำงานหนัก แต่เกิดจากการใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง เมื่อคุณต้องแสดง ต้องฝืน หรือทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณ พลังจะค่อยๆ ถูกดูดออกไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว จุดเปลี่ยนสำคัญในระดับนี้คือการยอมรับความจริงข้อหนึ่งอย่างลึกซึ้งว่า คุณไม่สามารถมีชีวิตที่ลึกซึ้ง และยังคงใช้โครงสร้างชีวิตแบบผิวเผินได้อีกต่อไป คุณอาจยังทำงานเดิมอยู่ แต่ทัศนคติจะเปลี่ยน คุณอาจยังอยู่ในสังคมเดิม แต่การเลือกตอบสนองจะไม่เหมือนเดิม คุณจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ ในเชิงจิตวิทยานี่คือช่วงที่อัตตาแบบเก่าค่อยๆ คลายอำนาจ อัตตาที่ต้องการการยอมรับ การเป็นคนสำคัญ หรือการพิสูจน์ตัวเองเริ่มอ่อนแรงลง ไม่ใช่เพราะคุณเก่งขึ้น แต่เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไป คุณเริ่มรู้สึกปลอดภัยกับความธรรมดาของตัวเอง และความปลอดภัยนี้เองที่ทำให้คุณกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต หลายคนในระดับนี้จะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มไม่สอดคล้อง ไม่ใช่เพราะใครผิด แต่เพราะทิศทางพลังไม่ตรงกันอีกต่อไป คุณจะไม่โกรธ ไม่ตัดขาดอย่างรุนแรง แต่จะค่อยๆ ถอยออกมาอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความเคารพทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ในมิติของการงานและการเงิน ชุดที่ 3 คือการเปลี่ยนจากการหาเงินเพื่ออยู่รอด ไปสู่การจัดระบบชีวิตเพื่อให้เงินเป็นผลพลอยได้ คุณจะเริ่มมองเห็นว่างานที่ดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องไม่ขัดแย้งกับคุณค่าภายใน คุณจะเริ่มเลือกงานที่ไม่บ่อนทำลายพลังชีวิต แม้มันอาจไม่ได้หวือหวาเท่าเดิม แต่จะมั่นคงและยั่งยืนกว่า ความมั่งคั่งในระดับนี้เริ่มมีลักษณะเงียบ เงินเริ่มทำงานแทนคุณมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเทคนิคพิเศษ แต่เพราะคุณไม่ใช้เงินเพื่อกลบความไม่มั่นคงภายในอีกต่อไป การตัดสินใจทางการเงินจะเริ่มช้าลงแต่แม่นยำขึ้น คุณจะไม่ตื่นเต้นกับโอกาสที่ดูดีแต่ไม่สอดคล้อง และไม่กลัวที่จะปฏิเสธสิ่งที่คนอื่นแย่งกัน เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ใช่ของคุณ อินทรีที่บินสูงไม่ใช่เพราะมันพยายามมากกว่านกตัวอื่น แต่เพราะมันใช้กระแสลมเป็นชีวิต คุณก็เช่นกัน เมื่อคุณเริ่มจัดโครงสร้างชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตน พลังจะพาคุณไปเองโดยไม่ต้องฝืน ในระดับนี้ผู้ฟังจะเริ่มสัมผัสความสงบที่ไม่หวั่นไหวกับความผันผวนภายนอกมากนัก ข่าวร้ายคำวิจารณ์ หรือความไม่แน่นอนจะยังอยู่ แต่จะไม่เจาะลึกเข้าไปถึงแก่นคุณอีกต่อไป คุณเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อมูลและอะไรคือเสียงรบกวน และนี่คือทักษะที่มีค่ามากในโลกที่วุ่นวาย บ้านเลขที่ 108 ชุดที่ 3 จึงเป็นช่วงของการจัดชีวิตใหม่จากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลกอย่างมีระยะห่างที่เหมาะสม คุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร คุณเพียงต้องไม่หลงทาง และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากโครงสร้างใหม่นี้คำถามจะเปลี่ยนอีกครั้งจาก ฉันควรทำอะไรดี เป็น ฉันควรปกป้องพลังชีวิตของตัวเองอย่างไร เพื่อเดินไกลได้จริง ในชุดถัดไปเราจะดำดิ่งสู่ระดับที่ลึกกว่านั้น คือการดูแลพลังจิตใจระยะยาว การไม่หมดไฟ และการใช้ชีวิตอย่างสงบนิ่งท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง โดยไม่สูญเสียความลึกที่คุณสร้างมาแล้ว เมื่อคุณผ่านการจัดโครงสร้างชีวิตในระดับหนึ่งแล้ว สิ่งที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ แต่คือการรักษาความลึกเอาไว้ท่ามกลางความซ้ำซากของชีวิตประจำวัน ในชุดที่ 4 นี้ เราจะไม่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงภายนอกมากนัก แต่จะดำดิ่งไปที่การดูแลสภาวะภายในอย่างต่อเนื่อง เพราะความลึกที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากช่วงเวลาพิเศษ แต่เกิดจากการอยู่กับสิ่งธรรมดาโดยไม่หลงลืมตัวเอง คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าความตื่นรู้หรือความเข้าใจชีวิตเป็นจุดหมายปลายทาง แต่ในความจริงมันคือภาระความรับผิดชอบรูปแบบหนึ่ง เมื่อคุณเห็นมากขึ้น คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป ไม่ใช่เพราะมีกฎข้อห้าม แต่เพราะความไม่สอดคล้องจะทำให้คุณอึดอัดจากข้างในทันที ชุดที่ 4 คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความอึดอัดนั้นอย่างมีสติ ไม่รีบแก้ ไม่รีบหนี และไม่รีบปลอบตัวเองด้วยสิ่งภายนอก ในระดับนี้คุณจะเริ่มเห็นชัดว่าความทุกข์ที่ลึกที่สุดไม่ได้มาจากปัญหาใหญ่ แต่มาจากการละเลยเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสม คุณอาจไม่ล้มเหลว แต่คุณอาจเริ่มเฉยชากับตัวเอง คุณอาจยังทำหน้าที่ได้ดี แต่ขาดความรู้สึกมีชีวิตชีวา ภาวะนี้อันตรายกว่าความล้มเหลว เพราะมันเงียบและดูเหมือนปกติ ชุดที่ 4 จึงเป็นการปลุกความรู้สึกมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่ต้องสร้างดราม่า คุณจะเริ่มฝึกการฟังตัวเองในระดับที่ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่ฟังความคิด แต่ฟังสภาวะ ฟังความตึง ความล้า และความเบาในใจ คุณจะเริ่มรู้ว่าควรหยุดก่อนที่ร่างกายจะพัง ควรถอยก่อนที่ใจจะหมดไฟ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาดของผู้ที่ตั้งใจจะเดินไกล ในชุดสุดท้ายนี้ เราไม่ได้ดำดิ่งเพื่อค้นหาคำตอบใหม่ แต่ดำดิ่งเพื่อมองคำถามเดิมด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เพราะเมื่อคุณเดินมาถึงจุดนี้แล้ว ชีวิตจะไม่ได้ต้องการแรงผลักอีกต่อไป แต่มันต้องการความซื่อสัตย์ต่อความจริงภายในอย่างถึงที่สุด ชุดที่ 5 จึงเป็นการระลึกกลับ ไม่ใช่การก้าวไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ แต่คือการหันกลับมามองว่าทั้งหมดที่ผ่านมา คุณได้กลายเป็นใคร เมื่อความนิ่งเริ่มมั่นคง สิ่งหนึ่งที่จะปรากฏชัดคือความรับผิดชอบที่ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น แต่คือความรับผิดชอบต่อสติของตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำของคุณ มีผลต่อบรรยากาศของโลกใบเล็กที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ทำงาน หรือแม้แต่พื้นที่ออนไลน์ ความรู้ในระดับนี้ไม่สามารถเก็บไว้คนเดียวได้ เพราะทันทีที่คุณมีสติ คุณจะส่งต่อมันออกไปโดยไม่ต้องตั้งใจ ชุดที่ 5 คือการเรียนรู้ที่จะให้โดยไม่สูญเสียตัวเอง คุณจะเริ่มแยกออกระหว่างการเสียสละกับการทำร้ายตนเอง คุณจะไม่ช่วยทุกคน แต่จะไม่เมินเฉยต่อสิ่งที่คุณสามารถช่วยได้ คุณจะไม่แบกโลก แต่จะไม่หันหลังให้ความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้า ความสมดุลนี้ละเอียดอ่อน และต้องอาศัยความซื่อตรงอย่างสูง ในระดับนี้ความสำเร็จจะไม่สามารถล่อลวงคุณได้ง่ายอีกต่อไป และความล้มเหลวก็ไม่สามารถทำลายคุณได้เหมือนเดิม คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทั้งสองอย่างเป็นเพียงคลื่นที่ผ่านเข้ามาในทะเลเดียวกัน ทะเลนั้นคือจิตที่รู้ตัว คุณจะไม่ต้องการพิสูจน์อะไรกับใครมากนัก เพราะคุณไม่ได้พยายามสร้างตัวตนใหม่ คุณกำลังใช้ชีวิตจากตัวตนที่เห็นชัดแล้ว ชุดที่ 5 จะพาคุณไปพบกับความโดดเดี่ยวแบบใหม่ ไม่ใช่ความเหงา แต่คือความโดดเดี่ยวของผู้ที่มองเห็นมากกว่าคนทั่วไป คุณอาจรู้สึกว่าบางบทสนทนาไม่ลึกพอ หรือบางเป้าหมายไม่ดึงดูดใจอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การดูถูกผู้อื่น แต่คือการยอมรับว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน และคุณไม่จำเป็นต้องดึงใครมาจังหวะเดียวกับคุณ ในมิติของจิตวิญญาณ ชุดที่ 5 คือการปล่อย แม้กระทั่งการยึดติดกับความลึกซึ้ง คุณจะเริ่มเห็นว่าการเป็นคนตื่นรู้ก็อาจกลายเป็นอัตตาแบบหนึ่งได้ หากคุณไม่ระวัง คุณจะเรียนรู้ที่จะหัวเราะกับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง และยอมรับว่าการเผลอคือส่วนหนึ่งของการตื่น ไม่ใช่ศัตรูของมัน อินทรีย์ในช่วงนี้ไม่ได้แสดงพลังให้ใครเห็น มันเพียงบินกลับสู่ความสูงที่มันมองเห็นทุกอย่าง โดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับทุกอย่าง มันรู้ว่าหน้าที่ของมันไม่ใช่การเปลี่ยนทิศทางลม แต่คือการอ่านลมอย่างแม่นยำ ชีวิตของคุณก็เช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่คุณสามารถเป็นจุดสมดุลเล็กๆ ที่ทำให้โลกใบนั้นไม่สั่นไหวเกินไป บ้านเลขที่ 108 ชุดที่ 5 จึงไม่ใช่บทสรุป แต่มันคือการเปิดประตูอีกบานหนึ่ง ประตูที่ไม่ได้ถามว่าคุณรู้มากแค่ไหน แต่ถามว่าคุณพร้อมจะใช้ชีวิตจากสิ่งที่คุณรู้หรือยัง เมื่อความรู้ไม่อยู่แค่ในความคิด แต่ไหลลงไปสู่การกระทำอย่างเงียบงัน และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากจุดนั้นคำถามใหม่จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ คำถามที่ไม่เกี่ยวกับตัวคุณคนเดียวอีกต่อไป แต่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับโลกอย่างมีสติ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบทถัดไปของบ้านเลขที่ 108 ใน EP ต่อไป ที่ไม่ได้ลึกขึ้นเพราะคำพูด แต่ลึกขึ้นเพราะการมีอยู่จริงของผู้ฟังเอง